สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มใหญ่ ไอ้หนุ่มใหญ่ซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Komatsu PC สองร้อยสิบ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับ เออกระหึ่มเลย นะ วางท่อพี่น้องวางท่อ น้ำท่วมครับ ฝนตก ก็เลยวางท่อหน่อย มาหกสูบของมันเร็วพี่น้อง อ่ะ ชอบแต่เสียงเขาครับ ล่องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ตรงนี้งานขยายถนนโอ้ปลาซิวขึ้นมาเยอะครับ นี่ถือว่าตัวแรงครับของค่าย Komatsu อ่ะเล่นน้ำหน่อย ช่วงโปรโมชั่นเขาซื้อ แรกรุ่นแรกๆนะพี่น้อง บุงกีหนึ่งคิวแต่ว่าจะแถมแถมบุงกีรุ่นรุ่นแปดด้วยครับ เออ เสียงสะใจมากครับ เดี๋ยวจะวางท่อ ภูศิลาจัดให้ครับ <laughs> เดี๋ยวว่าจะมีปลาไหม ตรงนี้งานขยายถนน ขยายไหลทางครับ ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้กล้องหลังระบบคอมแทรก ภูมิอามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กและก็สามแฉกครับ วิดน้ำให้ดูหน่อย เสียงอร่อยมากครับ ตัวนี้นี่ครับ capacity เนี่ยร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ แต่สภาพยังรอมากครับเนี่ย คันนี้นี่น่าจะแกะมา เคยรีวิวแรกๆนี่ประมาณสองปีครับนะ ช่วงล่างก็ของ เอ็ม ศูนย์ ครับ รุ่นแปดก็จะเหมือนกัน แปดสิบเซนครับไบเทค roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ไฟนอนไรนี่แรงครับ ผลิตหรือว่าประกอบที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่าอะไหล่ส่วนใหญ่นั้นนำเข้าจากเจแปน ปั๊มใหญ่ครับตัวนี้ เจาะแข็ง แรงมาก ก็ต้องรีวิวดูหน้าดูหลังด้วยครับ เดี๋ยวสิบล้อเอาไปกิน โอ้คันนี้มีสติ๊กเกอร์ชาติเจริญทรัพย์อยู่ด้วยครับ วางท่อท่อประมาณแปดสิบครับตรงนี้ รุ่นนี้แต่ว่าพุ่งกี้นะแถมมาสองนะครับก็เลยเอาของรุ่นแปดมาใช้ ถ้าเป็นพุ่งกี้หนึ่งคิวจะลึกครับ กรองดักฝุ่นนะครับอยู่ข้างบน สองหนึ่งศูนย์นี่ก็ น้ำหนักประมาณยี่สิบเอ็ดตันนะครับ เอาโปะหน่อย นี่ครับ น้ำเต็มเลยสวนยางเลย เออ สุดอีหลีพี่น้อง เสียงคำรามมากครับ โอ้ ชาม <laughs> ตัวนี้จับกรุงกีรุ่นแปดมาใส่ครับ ก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร อ่ะ อุ้มให้ดู สังเกตยังไงครับ ตัวท็อปจะมีกรองข้างบนนะครับ หลังเก๋งไง อ่ะล้วงให้ดู รถใหญ่ๆก็ต้องผู้รับเหมารายใหญ่แล้วครับ โอ้ หรือว่ายังรออยู่ครับ ปัจจุบันก็มี สองร้อย ซี อี มา ถ้าเจาะแข็งด้วยงานหินก็ สองหนึ่งศูนย์ เลยพี่น้อง <laughs> สะใจมาก เครื่องยนต์ก็ จะเป็น ระบบระบายความร้อนพัดลมใหญ่ครับหม้อน้ำใหญ่ เครื่องยนต์ก็จะลดวัดรอบครับ วัดรอบอาจจะอยู่ประมาณ พันเจ็ด พันเจ็ดห้าสิบ นะครับ ต่ำสุด สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วย เอ็ม ศูนย์ รุ่น สิบ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ จะไล่น้ำหน่อย ปัจจุบันค่าตัวก็ เอ้ไม่แน่ใจนะ ดูแลโดย บางกอก Komatsu Sales ครับ สำหรับ Komatsu อ่ะเดี๋ยวจะวางท่อต้องใช้ปอปลาครับ ใช้ปอปลาในการวาง เอา ขอตัวก่อนพี่น้อง เอามาเจอก็ผ่านมาจัดให้พี่น้องได้ชมกัน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ